เด็กๆคะวันนี้ครูมีข่าวดีจะมาบอกนะ พรุ่งนี้จะมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามาหนึ่งคนนะคะ ฝากเด็กๆดูแลเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนเขาเพิ่งย้ายมาใหม่เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับธรรมเนียมเรานะคะ แล้วก็ฝากเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ
นี่พวกเธอ ฉันได้ยินคุณครูพูดว่าจะมีเพื่อนใหม่ย้ายเข้ามาเราเตรียมของไว้ให้เพื่อนกันดีไหม
ฉันว่าฉันจะเอาขนมมาฝากอ่ะ อ๋อฉันคิดออกแล้ว ฉันมีผลไม้เต็มบ้านเลย เดี๋ยวฉันเอามาฝากแล้วกันนะ
ส่วนฉันนะ ฉันว่าจะเอาเป็นแมลงตับเต่าทอดนะเพราะว่ายายฉันเก็บมาเยอะเลย งั้นเอามาพรุ่งนี้กันนะ
โอเค
ยายจ๋า มีเพื่อนจะมาจากกรุงเทพ เราเตรียมของไว้ให้เพื่อนกันดีไหม
ได้สิลูก เอาอะไรดีคะ
งั้นเราเอาเป็นแมลงตับเต่าทอดกันดีไหม
ดีสิลูกเยอะแยะเลยแมลงตับเต่านะมีเยอะแยะเลยบ้านเรา
หนูขอช่วยยายได้ไหมคะ
ค่ะ
งั้นหนูขอช่วยไปล้างนะคะ
ค่ะ
โหแมลงตับเต่าเยอะจังเลย เพื่อนต้องชอบกินแน่ๆ คืนนี้เราจะตั้งใจทำเลย
ตั้งแรกล้างแมงตับเต่ามาแล้วต้องมา ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะลูก
ค่ะ
แล้วก็ใส่ใบเตยให้มันหอม เอาใส่มาลูก ต้องทำอย่างนี้ มันจะได้หอมหอม ได้อร่อย ได้จะสุกแล้วลูกเร็วๆเร็วๆเอามาใส่ เร็วน่ากินจังเลยเยอะแยะเลยเห็นไหม
โห อร่อยแน่ๆเลยยาย
อร่อยสิลูก
โห น่ากินจังเลยค่ะยาย
ใครอยากให้อร่อยต้องปรุงรสเพิ่มเติมนะลูกจะได้อร่อยอร่อยเอาไปแบ่งเพื่อนก็ได้
ค่ะยาย สวัสดีจ้ะลีโอเราชื่อลินนะ
เราชื่อนันนะพวกเราสองคนเอาแมลงตับเต่ามาฝากเธอ
ลองชิมดูสิ
อีไอ้แมลงอะไรแล้วไม่กินหรอกเหมือนแมลงสาบเลย
ไม่เป็นไรเรากินเองได้
อีแมลงอะไรไม่กินหรอกฉันกินแฮมเบอร์เกอร์ ถูก
นี่ลีโอ การปฏิเสธน้ำใจของละลิน ละลินเสียใจมากรู้ไหม
ใช่แล้วลินอุตส่าห์เตรียมของให้เธอตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ ฉันทำผิดกับนารินขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันไปขอโทษกับนารินเอง ฉันขอโทษพวกเธอด้วยนะ
ไม่เป็นไร ถ้างั้นเราไปขอโทษละลินพร้อมกันไหม
โอเค ไปกันไปกัน มาลินจะขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันทำไม่ดีไปเมื่อกี้
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ
ฉันอยากลองกินแมลงทอดของเธอแล้วล่ะ
ได้สิฉันเตรียมเผื่อทุกคนด้วยนะ
เย้
หนูกลับมาแล้วค่ะยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลานๆโอ้วันนี้ได้เพื่อนมาเยอะแยะเลย
พอดีว่าเพื่อนเขาอยากชิมแมลงตับเต่าฝีมือยายนะคะ
พอดีเลยยายกำลังจะตำส้มตำ ทอดแมลงตับเต่าให้ด้วย เดี๋ยวจัดให้
เย้ แล้วก็เทน้ำ
ขั้นตอนแรกเอากระทะตั้งไฟตั้งแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมัน ให้มันร้อนๆหน่อยค่อยใส่ เอาใส่ได้แล้ว อยากลองทำดูไหมอยากทอดดูไหม
อยากค่ะยาย
เอาอยากก็มาลองมาทอดดู
ระวังนะลีโอ ตอนที่อยู่กรุงเทพหนูไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยยาย สนุกจังเลย
นี่ไงแมลงทอดกรอบๆของเรา
หืมน่ากินจังเลย พอตอนฉันกลับไปกรุงเทพฉันต้องคิดถึงพวกเธอมากแน่
ถ้างั้นเธอก็มาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆสิ ใช่ ฉันรอเธออยู่นะ เอาเลยเอาเลยฉันหิวแล้วไปลองชิมดูสิ
ๆหืมอร่อยจังเลย ลินวันหลังเธอพาฉันไปหาบ้างนะ
ได้เลยฉันพาไป ถ้างั้นฉันขอไปด้วยนะ
ได้สิ
กินกันเถอะ อร่อย
อร่อย
มิตรภาพเริ่มต้นเมื่อเรากล้าที่จะก้าวข้ามอคติ เปิดใจรับสิ่งใหม่
Why, oh why?